บารมีข้อแรก ทานบารมี เอ็งซื้อหมูปิ้งห้าไม้ แบ่งให้แมวจรไม้เดียว นั่นแหละ ใจของพระโพธิสัตว์เริ่มตรงนี้ เห็นหมูปิ้งแล้วอยากแดก แต่เอ็งอดใจไหว ไม่ด่าไม่ตบไม่งับใคร แค่ไม่ละเมิดก็เรียกศีลบารมีได้แล้ว ใจเอ็งเคยวิ่งหาแต่ของอร่อยของมันของหอม แต่วันนี้เอ็งนั่งเฉยๆสงบใจแม้จะคันขา นั่นแหละเนกขัมมบารมีแบบคนจริง ฝึกแมวให้ไม่หนีมันยากกว่าเลี้ยงลูกอีกนะฮะฮะ แต่ว่าเอ็งยังทนได้ ไม่ปี๊ดแตก นั่นแหละขันติบารมีของแท้ ทุกครั้งที่เอ็งจะเลิก แล้วบอกตัวเองว่า อีกนิดก็ได้วะ นั่นแหละ แก่นของวิริยะบารมี มันอยู่ตรงนั้น เมตตาไม่ใช่พูดเพราะ แต่คือการยื่นมือไปทำให้เขาสบาย แม้จะเลอะมือเรา เมตตาบารมี มันเกิดตรงนั้น เอ็งเขียนไว้ว่าจะไม่กินของมันสามวัน แล้วเอ็งก็ไม่หลุดนั่นแหละ สัจจบารมี สัญญากับใครไม่เท่ากับสัญญากับใจตัวเอง ชีวิตมันไม่ต้องเคลื่อนไหวตลอดเวลาก็ได้ แค่นั่งเฉยๆแบบมีสติ ใจก็เติบโต อุเบกขาบารมี คือความนิ่งที่มีชีวิต ตอนแรกเอ็งเห็นแค่แมว ตอนนี้เอ็งเห็นใจมัน เห็นความทุกข์ เห็นความจริง นั่นแหละ ปัญญาบารมีเริ่มผลิกลีบแล้ว บางทีพระโพธิสัตว์ก็มาในร่างแมวจน บางทีทำมาใหญ่สุดก็เริ่มจากหมูปิ้งไม้เดียว ขอแค่ใจเรายังอยากดีอยู่ทุกวัน